ครับ สำหรับวันนี้ก็มีเกี่ยวกับ น้ำมันเครื่องรั่วที่ฝาหน้าเครื่องนะครับ น้ำมันเครื่องรั่วที่ฝาหน้าเครื่อง ก็คือทางด้านฝั่งที่เป็นสายพานราวลิ้นจะมีฝาครอบดำๆอยู่ฮะ ก็สาเหตุก็มาจาก ซีลหมดสภาพนะครับ นี่จะเป็นซีลเก่า ครับซีลเก่า มันแข็งละกดไม่ลงเลยครับ ส่วนนี้จะเป็นซีลใหม่ ครับซีลใหม่ ขอบมันจะยืดหยุ่นขอบตัวนี้ ถ้ามันแข็งมันเสื่อมสภาพมันก็จะรัดแกนเพลาราวลิ้นก็คือตัวนี้ ไม่อยู่ จะรัดไม่อยู่ก็น้ำมันก็จะรั่วซึมฮะตัวนี้ทำให้น้ำมันเครื่องหาย ครับ อันนี้ก็ต้องเอาเกรดแท้ๆนะครับเบิก ของแท้ใส่เลย ถึงจะเอาอยู่ฮะ ครับ